เพื่อเป็นแรงบันดาลใจในการสร้างความยั่งยืน และอยู่แบบพอเพียงในชีวิตบั้นปลาย แต่ละคนต้นทุนไม่เท่ากัน มีที่มาที่ไปแตกต่างกัน ต่างความฝันต่างความคิด ความสำเร็จไม่ได้มาได้ง่ายๆ จะนั่งฝันอย่างเดียวก็คงไม่ได้ ต้องลงทุนและลงมือ ที่สำคัญความขยันและความอดทน รู้จักประหยัดและอดออม อยากมีก็ต้องสร้าง ก่อนจะถึงวัยเกษียณ ฝันอยากจะทำเกษตรแบบผสมผสาน อยากมีชีวิตอยู่แบบพอเพียง เพื่อที่จะได้รู้ใจตัวเองว่าชอบแค่ไหน เพราะเราเองก็ไม่เคยทำการเกษตร แต่เพราะความอยากรู้ เราเลยจำเป็นต้องเรียนรู้จากประสบการณ์จริง นั่นก็คือการลงมือทำ ลองผิดลองถูก เพื่อที่จะให้ได้คำตอบที่เราต้องการ การปลูกผักไว้กินเองทำให้เรารู้สึกมีความสุขขึ้น เพราะต้นไม้สร้างพลังงานดีๆให้แก่พื้นที่รอบข้าง และยังเป็นการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารที่เราทำได้ด้วยตัวเราเอง แม้จะเป็นแค่การเริ่มต้นเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นการปลูกพืชผักสวนครัวเอาไว้ใช้ในครัวเรือน แม้เราจะมีพื้นที่ไม่มาก เราจะปลูกพวกต้นหอมผักชีเอาไว้เก็บกินเก็บใช้ประกอบอาหารในแต่ละวัน นอกจากจะช่วยเราประหยัดค่าอาหารได้เล็กๆน้อยๆตลอดทั้งปี แถมยังได้สุขภาพที่ดี การปลูกผักไว้กินเองไม่เพียงแต่ได้ผักที่ปลอดสารพิษและประหยัดค่าใช้จ่ายเท่านั้น แต่ยังคงช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ อีกทั้งยังช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว ซึ่งมีส่วนช่วยดูดซับคาร์บอนไดออกไซด์ลดภาวะโลกร้อนได้อีกด้วย และช่วยส่งเสริมความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างคนในครอบครัวในช่วงวันหยุดเราก็จะมีกิจกรรมที่ทำร่วมกันไม่ว่าจะเป็นรดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยพรวนดิน ช่วยกันเก็บพืชผักมาประกอบอาหารหรือแปรรูปในรูปแบบต่างๆ โดยเรียนรู้จากการลงมือทำ ลองผิดลองถูก ก่อนที่จะลงมือทำบนพื้นที่จริงในวัยเกษียณ ไม่มีใครให้คำตอบเราได้ดีเท่ากับตัวเราเอง อยากรู้ก็ต้องลงมือทำ ถ้าหากเราดำเนินชีวิตอย่างพอดีก็ย่อมเกิดประโยชน์มากกว่าผลเสียแน่นอน ไม่ต้องเป็นหนี้สินจากการจับจ่ายเกินตัวการยึดหลักของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 มาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน ก็ต้องขึ้นอยู่กับสภาพพื้นฐานของแต่ละคน ไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ อะไรดีเราก็เก็บไว้เป็นกำลังใจ อะไรที่ไม่ดีก็เก็บไว้เป็นบทเรียน การที่คนจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้นั้น ไม่ใช่แค่พูดก็ทำได้ แต่ต้องมีปัจจัยหลายอย่างประกอบกัน ไม่ว่าจะเป็นความอดทน ความเชื่อมั่น ความทุ่มเท รวมถึงเวลาในการฝึกฝนตนเองอย่างต่อเนื่อง ระหว่างทางเราอาจจะต้องเจอกับอุปสรรคที่ทำให้ไม่กล้าเดินต่อ แต่หากเราไม่ท้อคิดอย่างมีสติ คอยเตือนตัวเองให้มองถึงความเป็นจริง ก็อาจทำให้เราก้าวผ่านอุปสรรคไปสู่ความสำเร็จได้ เวลาในชีวิตของคนเรามันสั้น ในขณะที่มีลมหายใจอยู่ อยากทำอะไร ทำแล้วไม่เดือดร้อนใคร ก็จงรีบทำ หากมีความฝันก็ให้รีบสร้าง จงทำในสิ่งที่ควรทำ ไม่มีบทเรียนไหนสอนเราได้ดียิ่งกว่าสิ่งที่เราได้เจอมากับตัวเอง สุขบ้าง ทุกข์บ้าง ถือเป็นเรื่องธรรมดาของชีวิตที่ทุกคนต้องเจอ อะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิด ใครจะคิดอย่างไรกับเราก็ช่างเขา ขอเพียงเรามีความสุขกับสิ่งที่ทำ และทำทุกวันให้ดีที่สุดเท่านี้ก็เพียงพอ เพราะชีวิตที่มีความสุข คือชีวิตที่พอใจในสิ่งที่เรามี และนี่ก็คือความสุขที่เราสามารถสร้างได้ด้วยตัวเราเอง เพื่อนๆก็สามารถทำได้กันทุกคนนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆมีข้อเสนอแนะอะไรดีๆ สามารถคอมเมนต์บอกแม่แหม่มได้นะคะ ถ้าชอบคลิปแบบนี้แม่แหม่มฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกการรับชมรับฟังสวัสดีค่ะ
ดูดิ